พี่ครับ กล้ามผมสวยไหมครับพี่ อย่างเนี้ย น้องโอเคปะ สบายดีฉายเดี่ยวเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปาบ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  วันนี้ผมอยู่ที่ราชมงคลคลองหกครับและผมจะพาทุกคนไปถามกันว่าเขาชอบผู้ชายมีซิกแพคกันไหม ไปโลด น้องชอบผู้ชายออกกำลังกายไหม ชอบไหม ไม่ชอบเหรอ อ๋อเหรอครับ แล้วสมมติว่าถ้าถ้าพี่มีกล้ามนี้น้องคิดว่าหล่อไหม ไม่โอเคเหรอ อ๋อน้องน้องชอบผู้หญิงอะครับ แล้วกล้ามถือว่ากล้ามพี่สวยไหม นิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล่นนะผม ชอบผู้ชายมีกล้ามไหมครับ พี่ครับ กล้ามผมสวยไหมครับพี่ กล้ามผมสวยไหมนะ กล้ามสวยปะ สวัสดีครับน้อง ปกติมาเดินบ่อยไหมฮะ น้องชอบผู้ชายออกกำลังกายไหมครับผม ชอบไหม
เฉยๆอะค่ะ
แล้วแล้วอย่างอย่างพี่นี่พอได้ไหมซิกแพคพี่อะ พอได้ปะ น้องครับ ปกติน้องมาวิ่งที่นี่บ่อยไหมฮะ ไม่ค่อยได้มาเหรอครับแล้วพี่ถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ปกติน้องชอบผู้ชายออกกำลังกายไหมฮะ ชอบไหม แล้วเราชอบผู้ชายแบบมีซิกแพคไหม ถ้าถ้าสมมติถ้าอย่างเนี้ย น้องโอเคปะ อย่างเงี้ยน้องน้องโอเคไหม พี่ครับกล้ามผมสวยไหมครับพี่ สวยครับโบกมือให้กล้องหน่อยครับผมทางนู้นฮะ ขอบคุณมากนะครับพี่มาจากรายการฉายเดี่ยวนะครับโบกมือให้กล้อง <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ทางนู้น ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ฉายเดี่ยวด้วยเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปาบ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 เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย